สวัสดีค่ะ วันนี้ Simat Solar Energy เราจะมาพูดถึงเรื่อง Solar Inverter และ Micro Inverter Solar Inverter คืออะไร Solar Inverter คืออุปกรณ์แปลงไฟกระแสตรง ให้เป็นไฟกระแสสลับ อย่างที่ทุกๆท่านทราบนะคะ แผงโซลาร์เซลล์เวลาได้รับแสงแดดมา มันจะผลิตกระแสไฟออกมาเป็นแบบกระแสตรง แต่ว่าไฟในบ้านของเรานั้นเป็นไฟแบบกระแสสลับ ดังนั้น Solar Inverter จึงมีหน้าที่แปลงไฟกระแสตรงให้เป็นไฟกระแสสลับ เพื่อให้เราสามารถใช้งานได้ Micro Inverter เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ทำหน้าที่เหมือน Solar Inverter เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาดเล็ก Micro Inverter ส่วนใหญ่จะทำการติดตั้งอยู่ใต้แผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา เราสามารถลากสายไฟจากอินเวอร์เตอร์เข้าสู่บ้านเราได้เลย ข้อดีอย่างหนึ่งคือ จะไม่มีอุปกรณ์อย่างอื่นเพิ่มเข้ามารกในบ้านเรา อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการสื่อสารระหว่าง Micro Inverter กับระบบคลาวด์ก็สามารถสื่อสารกันได้ผ่านตัว ดี ที ยู ดี ที ยู หรือ Data Transfer Unit จะใช้สัญญาณ Wi-Fi เป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างกัน ดี ที ยู หนึ่ง ตัวสามารถคุยกับ Micro Inverter ได้หลายตัวพร้อมๆกัน ในลักษณะ ดี ที ยู คุยกับ Inverter และ ดี ที ยู คุยกับ Router จากนั้นก็จะนำข้อมูลที่ได้สื่อสารกันนำเข้าสู่ระบบคลาวด์เพื่อให้เราสามารถตรวจสอบสถานะต่างๆของแผงโซลาร์เซลล์รวมถึงปริมาณการผลิตและใช้ไฟฟ้าได้ อุปกรณ์ที่จำเป็นในการติดตั้งโซลาร์เซลล์ระบบ Micro Inverter มีดังนี้ หนึ่ง Panel แผงโซลาร์เซลล์ สอง Micro Inverter สาม Rails รางและอุปกรณ์ยึดหลังคา สี่ ดี ที ยู หรือ Data Transfer Unit อุปกรณ์ส่งข้อมูล ห้า เอ ซี End Cable สายไฟกระแสสลับ หก End Cap สลักกันน้ำ การติดตั้งโซลาร์เซลล์ระบบ Micro Inverter หนึ่ง ทำการติดตั้งอุปกรณ์ยึดหลังคาให้เรียบร้อย สอง ติดตั้ง Micro Inverter โดยหันด้านโลโก้ไปด้านบน ในรุ่นที่เราใช้เป็น Micro Inverter จาก Hoymiles สามารถนำมาต่อกันได้ไม่จำกัดจำนวนเหมือนของเจ้าอื่น สาม ทำการเชื่อมต่อ Micro Inverter เข้าด้วยกันในกรณีที่มี Micro Inverter หลายตัว พร้อมกับปิดสลักกันน้ำให้เรียบร้อย สี่ เก็บ Serial Number จาก Micro Inverter เพื่อทำการ Mapping ห้า ทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับระบบ Micro Inverter หก เชื่อมต่อสายกระแสสลับเข้าสู่เมนไฟบ้าน เจ็ด เปิดระบบไฟฟ้าบ้าน แปด ไฟฟ้าจะถูกผลิตขึ้นเมื่อมีแสงแดด เก้า อุปกรณ์จะทำการเก็บข้อมูลและสามารถตรวจสอบสถานะได้ผ่านอินเทอร์เน็ต สิบ แอปพลิเคชันของ Hoymiles สามารถใช้งานได้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ หรือผ่านทางแอปพลิเคชันบนมือถือ และแสดงสถานะการผลิตไฟได้แบบรายแผง ระบบ Micro Inverter หลักการง่ายๆคือ Micro Inverter หนึ่งตัว สามารถต่อเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ได้สูงสุดถึง สี่ แผง แล้วแปลงกระแสไฟเข้าสู่เมนไฟบ้านของเรา จากนั้นก็จะเป็นส่วนของการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็น ดี ที ยู คุยกับ Inverter และ ดี ที ยู คุยกับเราเตอร์ จากนั้นก็จะนำข้อมูลที่ได้สื่อสารกันนำเข้าสู่ระบบเซิร์ฟเวอร์หรือคลาวด์ของ Hoymiles ซึ่งเราสามารถเรียกมอนิเตอร์ดูได้ทั้งในเว็บเบราว์เซอร์ หรือผ่านทางแอปพลิเคชันบนมือถือ อยู่ที่ไหนก็สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ถ้า ดี ที ยู นั้นยังเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตอยู่นั่นเอง String Inverter versus Micro Inverter หากเรานำตัว Inverter มาเทียบกันแบบ Apple to Apple คงจะหนีไม่พ้นการนำเอา String Inverter มาเปรียบเทียบกับ Micro Inverter อย่างแน่นอน String Inverter จะต้องมีตัว Power Optimizer หรืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับมอนิเตอร์แบบรายแผงติดตั้งเข้าไปด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นทุนที่ต้องจ่ายเพิ่มเข้ามาในการติดตั้งโซลาร์เซลล์ หากเปรียบเทียบราคาแบบบาทต่อวัตต์ เมื่อทำการติดตั้ง Micro Inverter ถือว่ามีราคาที่ถูกกว่า เพราะเราไม่ต้องเพิ่มตัวอุปกรณ์มอนิเตอร์แบบรายแผงเข้าไป โดยที่แผงโซลาร์เซลล์ทุกแผงที่ต่อเข้ากับ Micro Inverter นั้น สามารถมอนิเตอร์ได้เลย โดยไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติม สิ่งที่เราจะได้เมื่อซื้อ Micro Inverter หนึ่งตัว เราจะได้อินเวอร์เตอร์ตัวแปลงกระแสไฟ Rapid Shutdown ที่อยู่ในตัวของ Micro Inverter Monitor พี วี ดูสถานะแบบรายแผงที่มีอิสระต่อกัน และสายเคเบิล เอ ซี โดยสินค้าที่ทาง Simat Solar Energy จัดจำหน่าย เป็น Micro Inverter จากทาง Hoymiles ที่เป็นแบรนด์อันดับหนึ่ง เป็นที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในยุโรป และหากเราเทียบกันแบบตรงๆแล้ว Micro Inverter จึงมีความคุ้มค่ากว่าและปลอดภัยกว่าอย่างแน่นอน Micro Inverter หนึ่ง ตัวจะมีขนาดใกล้เคียงกับ iPad แต่มีขนาดที่หนากว่ามาก มีน้ำหนักอยู่ที่ สี่ กิโลกรัม จึงสามารถติดบนหลังคาได้เลย และอุปกรณ์รวมถึงสายเคเบิลต่างๆ ก็ได้รับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด ระบบมอนิเตอร์ เราสามารถดูการทำงานของแผงโซลาร์เซลล์ว่าแต่ละแผงนั้นสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าให้เราได้เท่าไหร่ รวมถึงการรับส่งข้อมูลต่างๆ การแก้ไขบางอย่างได้ด้วยผ่านเว็บเบราว์เซอร์ หรือผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ ที่สำคัญมีภาษาไทยด้วยนะ โดยเราจะต้องมีตัว ดี ที ยู หรือ Data Transfer Unit หนึ่ง ตัวต่อ หนึ่ง สถานที่ติดตั้งก็เพียงพอแล้ว อุปกรณ์ในระบบ Micro Inverter ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่เป็นหัวใจสำคัญ ดี ที ยู ใช้รับส่งข้อมูล สั่งหรือจัดการข้อมูล และ Monitoring Platform ที่คุณสามารถใช้ได้ทั้งเว็บเบราว์เซอร์ หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน บนมือถือใช้ได้ทั้ง Android และ iOS Specifications Micro Inverter และ Accessory โดยสเปคของ Micro Inverter จาก Hoymiles ที่ทาง Simat Solar Energy เป็นรุ่น ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ โดย Micro Inverter หนึ่ง ตัวสามารถต่อได้ สี่ แผง เริ่มต้นทำงานหรือ Startup Voltage อยู่ที่ ยี่สิบสอง โวลต์ พูดง่ายๆ คือมีแค่แผงเดียวก็สามารถทำงานได้แล้ว เรทการทำงานปกติหรือ Operating Voltage Range อยู่ที่ สิบหกถึงหกสิบ โวลต์ นั่นหมายความว่าสามารถใช้ได้กับทุกแผง ซี อี ซี Peak Efficiency อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีน้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด กิโลกรัม และมีอุปกรณ์เสริมที่ต้องใช้ร่วมดังนี้ หนึ่ง อุปกรณ์จำพวกสายเคเบิลต่างๆ เช่น ดี ซี Extension Cable เอ ซี End Cable และ เอ ซี Extension Cable สอง อุปกรณ์จำพวก connector ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ ซี Female Connector เอ ซี Female End Cap เอ ซี Male Connector และ เอ ซี Male End Cap Specifications ดี ที ยู สเปคของ ดี ที ยู หรือ Data Transfer Unit ที่ใช้สำหรับส่งข้อมูล โดยใช้สัญญาณ Wi-Fi เป็นตัวกลางในการสื่อสาร ระหว่าง ดี ที ยู กับ Micro Inverter และ ดี ที ยู กับ Router เพื่อนำข้อมูลที่ได้สื่อสารกันนำเข้าสู่ระบบคลาวด์ ดี ที ยู Pro ของทาง Hoymiles มีอยู่ สอง รุ่น คือ ดี ที ยู Pro ใช้กับรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ และรุ่น ดี ที ยู Pro S ใช้กับรุ่น สองพัน วัตต์ โดย ดี ที ยู หนึ่ง ตัวสามารถใช้มอนิเตอร์แผงโซลาร์เซลล์ได้ถึง เก้าสิบเก้า แผง หรือเทียบได้กับอินเวอร์เตอร์ ยี่สิบสี่ ตัว และระยะทางที่ ดี ที ยู คุยกันได้ไกลสุดอยู่ที่ สี่ร้อย เมตร ดังนั้นจุดวางอินเวอร์เตอร์กับ ดี ที ยู ต้องมีระยะที่เหมาะสม รวมถึงอุปสรรคอย่างฝ้า เพดาน กำแพงที่เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ส่งผลต่อการคุยกันระหว่างอินเวอร์เตอร์กับ ดี ที ยู ดังนั้นเวลาติดตั้งให้ลองขยับตำแหน่งของ ดี ที ยู ดูว่าตำแหน่งไหนถึงจะดีที่สุด ตัวของ ดี ที ยู เองสามารถต่อสาย แลน หรือต่อ Wi-Fi ได้ และในบางรุ่นสามารถใช้กับซิม สี่จี ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราจะเลือกใช้รุ่นไหนนั่นเอง Safety Rapid Shutdown Rapid Shutdown คือระบบหยุดทำงานฉุกเฉิน เพื่อให้แผงโซล่าหยุดจ่ายกระแสไฟ ดี ซี ในระยะเวลาอันสั้น ในส่วนของ Micro Inverter จะมีการสั่ง Option Rapid Shutdown เข้ามาด้วย นั่นเพราะมาตรฐานของ Rapid Shutdown จะต้องทำการตัดไฟ แปดสิบ โวลต์ ให้เหลือต่ำจนเกือบ ศูนย์ โวลต์ ให้ได้ใน สามสิบ วินาที Safety ดี ซี กรณีสายไฟฝั่ง ดี ซี มีการเชื่อมต่อที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือเชื่อมต่อไม่สนิท มีการเข้าหัวผิด ก็จะเกิดการ อาร์ค เกิดขึ้น กรณี อาร์ค ที่ สี่สิบ โวลต์ ถือว่าเบามาก อาจจะมีกระแสไฟกระโดดเข้าหากันนิดๆหน่อยๆ ก็ยังถือว่าปลอดภัยอยู่ กรณีที่ อาร์ค อยู่ที่ หกร้อย โวลต์ ในระบบ String Inverter บนหลังคาที่ไม่มี Power Optimizer แค่ห่างกันนิดเดียวก็จะเกิดการอาร์คที่รุนแรง อาจสร้างความเสียหายต่อพื้นที่โดยรอบจนสุดท้ายอาจเป็นต้นเหตุของเพลิงไหม้บนหลังคาได้ ข้อแตกต่างระหว่าง Micro Inverter กับ String Inverter Micro Inverter จะเป็นการทำงานที่เป็นอิสระต่อกัน กรณีที่แผงใดแผงหนึ่งไม่ได้รับแสงเต็มประสิทธิภาพ แผงที่เหลือก็ทำงานได้ตามปกติ String Inverter จะเป็นการต่อแบบอนุกรม กรณีที่แผงใดแผงหนึ่งไม่ได้รับแสงเต็มประสิทธิภาพ แผงที่เหลือก็จะทำงานได้น้อยลง เพื่อให้ทุกแผงทำงานได้ในระดับที่เท่าๆกัน Micro Inverter กรณีที่แผงใดแผงหนึ่งเกิดชำรุด หรือสายขาด แผงนั้นก็จะหายไปจากระบบเฉยๆ แผงที่เหลือก็ยังคงทำงานได้ตามปกติ หากเป็น String Inverter เรามีการต่อแบบเป็นขบวนรถ แผงใดแผงหนึ่งเกิดชำรุดหรือสายขาด แผงที่เหลือก็ไม่สามารถทำงานได้เลย เปรียบเทียบระหว่าง Micro Inverter กับ String Inverter Micro Inverter ของทาง Hoymiles ที่ทาง Simat Solar Energy เลือกใช้นั้น รับประกัน สิบสอง ปี หากเป็นแบบ String Inverter ระยะประกันจะอยู่เพียงแค่ ห้าถึงสิบ ปีเท่านั้น ขึ้นอยู่กับประเภทการใช้งาน เช่น งาน Residential รับประกัน สิบ ปี งาน Commercial รับประกัน ห้า ปี Micro Inverter จะเริ่มทำงานที่ ยี่สิบสอง โวลต์ ดี ซี ส่วน String Inverter จะทำงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย โวลต์ ดี ซี การเพิ่มขยายระบบ Inverter ระบบ Micro Inverter มีความยืดหยุ่น สามารถทำการปรับเปลี่ยนเพิ่มแผง หรือเพิ่ม Inverter ได้ง่ายกว่า ส่วน String Inverter ต้องมีการวางแผนก่อนการติดตั้ง เพราะปรับเปลี่ยนได้ยากกว่า Micro Inverter สามารถมอนิเตอร์ลายแผงได้เลย โดยไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติม ส่วน String Inverter ต้องมีอุปกรณ์เสริมเข้าไปก่อนการใช้งาน Micro Inverter ติดตั้งได้รวดเร็วไม่เกิน หนึ่ง วัน ส่วน String Inverter ติดตั้งใช้เวลานานอย่างน้อย สอง วันขึ้นไป รวมถึง Micro Inverter นั้นใช้คนในการติดตั้งน้อยกว่า String Inverter ทำให้ประหยัดค่าแรง Micro Inverter กันน้ำ กันฝุ่น โดยมาตรฐาน ไอ พี หกเจ็ด ส่วน String Inverter กันน้ำ กันฝุ่น โดยมาตรฐาน ไอ พี หกห้า เท่านั้น Wiring Micro Inverter มาพูดถึงเรื่องการเชื่อมต่อและการเดินสาย Micro Inverter ตามหลักทฤษฎีกันสักหน่อยนะคะ กรณีไฟฟ้า หนึ่ง เฟส Micro Inverter หนึ่ง ตัว สามารถต่อเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ได้สูงสุดถึง สี่ แผง และตัว Micro Inverter เองก็สามารถเชื่อมต่อกันได้อีก สาม ตัว หรือเท่ากับ สี่จุดห้า กิโลวัตต์ จากนั้นนำสายไฟ เอ ซี ที่ได้ต่อเข้า Neutral และ Ground ที่ตู้เมนเท่านี้เราก็สามารถใช้ไฟได้แล้วค่ะ กรณีไฟฟ้า สาม เฟส การเชื่อมต่อก็จะคล้ายๆกันกับกรณีไฟฟ้า หนึ่ง เฟส แต่มีการแยกออกมาเป็น สาม ตัว เพื่อต่อเข้าตัวละเฟส รวมถึงการติดตั้ง Smart Meter หรือตัวกันย้อนเพิ่มเข้าไปด้วยค่ะ ปัจจุบันก็จะมี Micro Inverter ของ สาม เฟสมาให้ใช้กันแล้วนะคะ Wiring ดี ที ยู การ Wiring ดี ที ยู คร่าวๆ คือตัว Smart Meter จะมีสัญญาณ ไอ เอส สี่แปดห้า เพื่อที่จะส่งมาบอกตัว ดี ที ยู ว่าตอนนี้มีกระแสเท่าไหร่ มีแรงดันเท่าไหร่ แล้ว ดี ที ยู ก็จะส่งข้อมูลไปบอก Inverter ว่าโหลดใช้น้อยก็ให้ Inverter ผลิตไฟให้น้อยลง หรือโหลดมีการใช้เยอะก็ให้ Inverter เร่งการผลิตกระแสไฟ กรณีที่ต่อ ดี ที ยู หลายๆตัวก็สามารถต่อแบบอนุกรมเข้าหากันได้เลย การใช้งาน S-Miles การใช้งาน Solar Cell ของ Simat Solar Energy เราใช้ร่วมกับ S-Miles ขั้นตอนการโหลดแอปพลิเคชันนั้นทำง่ายๆ โดยเพียงเข้า Play Store และ App Store โดยพิมพ์คำว่า S ขีด Miles แล้วกดค้นหาได้เลย หรือเข้าใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ ง่ายๆ เพียงพิมพ์ global dot hoymiles dot com เท่านี้คุณก็สามารถตรวจสอบทุกสถานะการใช้งานได้แล้วค่ะ ขั้นตอนการ Set Inverter Set Internet DTU ผ่านมือถือ สำหรับขั้นตอนการ Set Inverter ขั้นตอนแรกเราต้องทำการ Set DTU ให้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านของเราให้ได้ก่อน วิธีการก็คือให้โทรศัพท์ของเราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของ DTU ให้ได้ จากนั้นเราก็ไปบอกให้ DTU มาเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตที่บ้าน เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปคือการสร้างโรงไฟฟ้า ในส่วนนี้เราสามารถใช้เน็ตปกติที่บ้านของเราจะ สามจี หรือ สี่จี ก็สร้างได้เช่นกัน ข้อมูลส่วนนี้เป็นการลงข้อมูลว่าโรงไฟฟ้าชื่ออะไร ประเภทโรงไฟฟ้าเป็นแบบไหน มีความจุเท่าไหร่ รวมถึงการตั้งเขตพื้นที่ต่างๆ เมื่อเสร็จส่วนนี้แล้วขั้นตอนต่อไป เราจะทำการเพิ่มเจ้าของหรือเพิ่ม username และรหัสให้กับลูกค้า จากนั้นให้เข้ามาเพิ่ม DTU คือการเพิ่ม Serial Number ของ DTU ลงไป จากนั้นให้เพิ่ม Serial Number ของ Micro Inverter เท่านี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนถัดไปเข้ามาดูว่าหน้าแดชบอร์ดนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร โดยที่หน้าแรกนั้นจะเป็นหน้ากลม ดูได้เพียงว่าตอนนี้ผลิตกระแสไฟได้เท่าไหร่ ไม่สามารถดูได้ว่าในบ้านมีโหลดเท่าไหร่ ไฟไหลเข้าไหลออกแบบไหน ส่วนอีกหน้าหนึ่งจะบอกเราว่าผลิตได้เท่าไหร่ ดึงโหลดจากการไฟฟ้าได้เท่าไหร่ ไฟจากโซลาร์เซลล์ไหลย้อนไปเท่าไหร่ ในกรณีแบบนี้เราต้องทำการติดตั้งสมาร์ทมิเตอร์ให้ถูกที่ด้วยนะคะ คือต้องติดก่อนไฟเข้าบ้าน หมายถึงการติดที่เสาไฟของการไฟฟ้าก่อนเข้าเบรกเกอร์ที่บ้าน ส่วนกรณีมี ซี ที ภายใน เราก็ต้องเอาไปผ่านตัวของ ซี ที ก่อน แต่ถ้าเป็น ซี ที ภายนอก เราก็จะเอา cap ไปล็อกเฉยๆ และในหน้าของการตั้งค่านี้ เราสามารถกำหนดค่ากันย้อนได้เช่นกัน Micro Inverter ดีที่สุดจาก Hoymiles สามารถติดตั้งเพิ่มเข้ามาได้ ติดตั้งมุมไหนก็ได้ เพราะแต่ละแผงทำงานเป็นอิสระต่อกัน แต่มุมที่ดีที่สุดคือการหักแผงไปทางทิศใต้ เพราะแสงอาทิตย์จะเคลื่อนที่จากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตก โดยเคลื่อนอ้อมทางทิศใต้นั่นเอง จุดเด่นและจุดด้อยของ Micro Inverter จุดเด่นของ Micro Inverter มีแรงดันต่ำเพียงไม่เกิน หกสิบ โวลต์ ดี ซี เริ่มผลิตไฟไว เพราะมีแรงดันทำงานที่ต่ำ เริ่มต้นที่ ยี่สิบสอง โวลต์ ดี ซี แผงใดที่มีประสิทธิภาพต่ำลง ก็จะไม่ส่งผลให้ความสามารถในการผลิตของระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมดลดลง มอนิเตอร์รายแผงได้จึงตรวจสอบได้ง่ายเมื่อแผงเกิดข้อบกพร่อง และจำเป็นต้องบำรุงรักษาหรือเปลี่ยนใหม่ รองรับมาตรฐานการหยุดทำงานในกรณีฉุกเฉิน หรือ Rapid Shutdown ง่ายต่อการขยายระบบ เพราะอินเวอร์เตอร์มีขนาดเล็ก สามารถต่อเพิ่มได้ จุดด้อยของ Micro Inverter คือเริ่มมีราคาแพงกว่าระบบที่เกินขนาด ห้าสิบ กิโลวัตต์ขึ้นไป การบำรุงรักษาค่อนข้างยากเนื่องจากติดตั้งอยู่บนหลังคา ไม่สามารถติดแบต ดี ซี เพิ่มได้ สนใจติดตั้ง Solar Cell พิมพ์และค้นหา Simat Solar Energy กันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ